โอเค สวัสดีเพื่อนๆคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Layers of Fear นะฮะ แน่นอนนะมันเป็นเกมผีอะเห็นก็รู้ว่าเป็นเกมผีครับ มันเป็น เกมเก่าแล้วนะครับ ใช่ แล้วก็ผมเคย cast ไปเมื่อ นานมาแล้วนะครับ เป็นคลิปเก่ามากนะครับ โอเค เราวันนี้เราจะมาเล่นเกมผีต้อนรับวันฮาโลวีนกัน <laughs> มาหาเรื่องใส่ตัวอีกแล้วนะจังหวะนี้นะ ผมจะพยายามตัดให้มันเสร็จภายในวันที่ประมาณวันที่ 29 ถึงวันที่ 31 ตุลาแล้วกันนะประมาณนี้นะ น่าจะทันอยู่นะ น่าจะทัน น่าจะทัน โอ้ มี continue จาก save เก่าด้วย แต่ save เก่าผม <laughs> ถ้าจะไม่ผิด save เก่านี่คือเราเล่นไปไม่ถึงไหนเลยนะ โอเค เราจะมา new game ใหม่แล้วกันนะครับ คิดว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่แล้วกัน ถือว่าเขาจะ save ให้ แต่เราก็เริ่มใหม่ดีกว่าเนาะ คิดผิดคิดถูกเลย <laughs> คิดผิดคิดถูกก็เนี่ย เอาหน่อยเว้ยเอ็ม เอาหน่อยเว้ย มาแล้วใช่ไหม มืดจัง มืดจังฮะ มาถึงปุ๊บฝนตกก่อนเลยฮะ อ๋อ ตรงช็อตนี้ผมยังจำได้นะ มันเริ่มตรง อุ้ย ภาพยังลื่นอยู่นะ จังหวะนี้คอมยังเล่นได้อยู่นะ ยังไม่แก่ รอบแล้วเราก็เล่นอย่างนี้นี่เนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปให้เร็วขึ้นแล้วกันนะ โอเค เปิดประตูมาปุ๊บ เฮ้ย หนูใช่ไหม เมื่อกี้คือหนูใช่ไหม ฮะ <laughs> หนูใช่ไหม หนูแหละเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะเปิดดิฮะ เอา เปิด เอ้ย โอเค อันนี้อะไรฮะ หนังสือ อ้าว หนังสือพิมพ์นะฮะ spacebar กด spacebar ไม่เห็นมีอะไรเลย อ๋อ เราต้องอ่านช็อตไหนเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวผมกด spacebar ต้องนานแล้วมันเพิ่ง โอ้โห โหลดช้าขนาดนั้นเลยเหรอ อ่านไม่ออกฮะ <laughs> ฉันอ่านไม่ออกนะ อะไร มีอะไรให้เล่นได้ไหม เผื่อแบบมันมีแบบ เขาเรียกไงอะ เป็นมันแบบ achievement ปลดล็อกอะไรเงี้ย ตอนนี้ยังชิลอยู่ฮะ ยังชิลอยู่ สบาย บอกเลยฮะ ใครจะมาทำอะไรเราได้ ผมฝึกมาแล้ว จริง อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ผมได้ยินเสียงคนร้องเพลง คุณผู้ชมได้ยินไหมฮะ คุณผู้ชมได้ยินไม่ได้ยินไม่รู้ว่าผม เดี๋ยวผมก็เปิดเร่งเสียงให้เอง <laughs> เดี๋ยวผมก็เปิดให้คุณผู้ชมได้ยินด้วยนะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วง เดี๋ยว อีกแล้วอ่ะ มีจริงอะเนี่ย ไม่ได้โกหกนะฮะ นี่ห้องอาหารใช่ไหม นี่ซากขวดไวน์ที่ประตูยังไงเนี่ย โห โน้ตเต็มเลยอ่ะ อยากอ่านออกจัง เพราะว่าถ้าเราอ่านออกเราจะสามารถแบบ ยื้อเวลาของเกมได้ไปในระยะเวลาหนึ่ง ต้องทำใจกล้าไว้ก่อนนะจังหวะนี้ เรา <laughs> มันยังไม่มีอะไรผมต้องกล้าไว้ก่อนนะจังหวะนี้ โอเค นี่ห้องอะไรนะ ห้องน้ำ เสียงอะไรอะ เสียงเปิดน้ำเหรอ ไม่มี จำได้รอบแล้ว เปิด รอบแล้วเล่นอยู่อะ ไม่มี เปิดไฟก่อนนะ เฮ้ย รอบแล้วมีเงาเราเปล่าวะ รอบแล้วจำไม่ได้แฮะว่ามีเงาเราหรือเปล่า เนี่ยมันมีเสียงคนร้องเพลงอีกแล้วอะ คือทำไมต้องใส่ sound อย่างนี้มาวะ ไม่เข้าใจ <laughs> ทำไมต้องใส่ sound อย่างนี้มา เนี่ย แล้วคือมันไม่มีเพลงเว้ย มันไม่มีอะไรเลยเว้ย แต่อยู่ๆก็มีเสียงคนร้องเพลง <laughs> ทำไมวะ ทำไมต้องใส่เพลงนี้เข้ามา ไม่ชอบ ไม่ชอบเลยฮะ กด อื้อ ไม่เห็นมีอะไรเลย อันนี้ล็อกนะฮะ อันนี้เปิดได้นะ แต่ว่า โอ้โห ปิดดีกว่าเนาะ <laughs> ปิดดีกว่าเนาะ เพื่อความปลอดภัยแล้ว ผมจำได้ฮะ ไอ้ห้องนี้นะ อย่านะฮะ จำได้นะ แต่ว่ารอบนี้ผมจะเข้าแน่นอนฮะ บอกเลย โอ้โห โน้ตดนตรีวะ ว้า อันนี้จำไม่ได้ <laughs> มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ มีปะวะ รอบแล้วมีปะวะ <laughs> เฮ้ย เสียงอะไร อ๋อ อันนี้มันล้ม อันนี้มันล้ม จำได้ไม่มี จำได้ไม่มี <laughs> เพราะจำได้ว่าไม่มีไงเลยกล้าเข้านะ ค้นก่อนนะ คิดว่าเราเป็นโจรแล้วกัน โอ้โห เกลียดเก้าอี้โยกมากๆ เปิดอะไรได้ เปิดได้ เปิดได้ก็เปิดนะ จังหวะนี้ ทำให้มันสว่างสว่างเข้าไว้ อันนี้อะไรฮะเนี่ย หนูน้อยหมวกแดงนะฮะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว โอ้ โอ้โห อ๋อ นี่ หมาป่ากินคุณยายนะฮะ แล้วก็หนูน้อยหมวกแดงก็มา คุณยายคะ ทำไมรู้สึกเหมือนคุณยายจะเปลี่ยนไป <laughs> น้อง น้องดูไม่ออกแล้วนี่มันไม่ใช่ยายน้องนะเนี่ย <laughs> แล้วน้องก็โดน โอ้โห โหดจัง โอเค ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาที่เราจะต้องไปห้องนั้นแล้วฮะ เราได้กุญแจแล้วฮะ กุญแจน่าจะเป็นกุญแจของห้องข้างล่างหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ ไม่ห้องข้างล่างก็ห้องข้างบนนะ ห้องนี้ถ้าจำไม่ผิดจะมีลูกบอลกิ้งลงมานี่ไง จำได้ อันนี้ล็อกนะฮะ อันนี้ห้องเด็กนะ รอบแล้วผมกลัวมาก ผมไม่กล้าเข้านะ แต่รอบนี้ผมว่าน่า มันน่าจะยังไม่มีอะไรนะ อะไรมันห้อยมาเนี้ย อะไรวะ มันคือตรงไหนอะ เปิดไฟก่อนนะ มาเปิดไฟ ไฟห้องอยู่ไหนอะ โอ้ นี่เปิดแล้วเหรอ เฮ้ย ทำไมไฟห้องนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอ ไม่มี ไม่มี ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรดีแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรดีแล้วนะ โอเค ไม่มีฉันปิดนะ ปิดให้ด้วย โอเค หลักๆนี่เราได้กุญแจมาแล้วอะผมว่าน่าจะไปไขสักห้องอะ ไม่ห้องล่างก็ห้องบน ห้องเลือด หวังว่าคงไม่ใช่ห้องนี้ สาธุ โอเค <coughs> ฮะ ปิดได้ไหม ปิดไม่ได้ด้วย กรรม เอ้ย อย่านะ อ๊ะ ใครเอาตู้ ใครเอาไวน์มาไว้ในห้องนี้โถ บ้า โหคือเอกสารเยอะมากอะ แล้วผมไม่ได้อ่านเลย <laughs> เหมือนมันเป็นแบบพวกแบบโน้ต เหมือนแบบเป็นคีย์สำคัญอะไรของเรื่องป่ะ แล้วเราไม่ได้อ่านเลยอะ โอ้โห เราลื้อได้ทุกเก๊เลยอะ เกมแม่งเก็บรายละเอียดโคตรๆ แหวนว่ะ อันนี้เกมนี้เปิดได้ไหมไม่ได้ <coughs> ถ้างั้นตอนนี้เหลือ2ห้องที่ต้องไปคือห้องที่มีเลือดกับห้องข้างล่าง โอเคล็อกดีแล้วล่ะ <laughs> ดีแล้วอะนะ ที่ล็อกไว้ โอ้โห ไขห้องนี้ด้วย เวรกรรม โอ้โห เฮ้ย นี่มัน <laughs> ห้องแบบห้องหลักเลยนะ แล้วห้องใต้ดินนี่คืออะไรอะ เหมือนห้องนี้นี่มันจะเป็นห้องที่แบบว่า เป็นห้องเริ่มเนื้อเรื่องปะ แล้วห้องนี้มันห้องอะ อุ้ย ทำไมลงไปแล้วมันสว่าง ทำไมมัน โอ้โห อุ้ย ทำไมอยู่ๆก็มืด อ้าวสว่าง <laughs> เอามืดเฉย <laughs> ไม่ไปแล้วงั้นอะ รู้สึกถึงพลังงานได้จากห้องข้างล่างนี้ ไม่เอาปิดดีกว่านะ เราไปเริ่มมิด อ้าว ฮะ อุ้ย ทำไมอะ สวัสดีครับ มาดีนะ เงียบจัง เฮ้ย เงียบจัง เงียบจังฮะ โอ้ ให้ดึงผ้าลงอย่างนั้นเหรอ ป้า ใครจะไปดึง <laughs> ใครจะไปดึงฮะ อันนี้น่าจะเป็นจุดวาดรูป แล้วก็ตรงนี้เป็นนางแบบนะ ต้องเอาลงแล้วว่ะ อะไรอ่ะ ภาพก็ยังสวยอยู่นะ เนอะ สวยแหละ อะไรมีอะไรข้างหลังไหม ไงต่ออะ โอเค ผมว่าเปิดได้แล้วเนาะ เปิดได้แล้วแหละ ที่ไหนวะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ห้องที่ผมรู้จักอะฮะ เผื่อมันจะเปิดมาเป็นเหมือนเดิมเนาะ หลอกตัวเอง โอเค ทำไมมันมืดอะ อ้าว ปิดให้กูอย่างไวเลยนะ เปิด ผมว่าเจอแล้วล่ะ จังหวะเนี้ย สักช็อตแหละนะ ปิดก็ได้นะ เก้าอี้ตัวนั้นอย่านะ เดี๋ยวไม่มีไฟฉายให้เลยเหรอ ฮัลโหล อะ แหลก แหลก มีโหลดพลังงานอะไรหรือเปล่า โหลด โหลด โหลดแน่ๆ กูเปิดมันทิ้งไว้ เอ้า มันที่ไหนอีกอะฮะ เฮ้ย ปิดประตูอันนั้นแล้วเปิดมาอีกทีนึงไปที่ไหนก็ไม่รู้โอ้ย นี่กระจกแตกเหรอ อะไรอะ <laughs> ใช่ไหมเนี่ย ยังไม่ทันได้อ่านเลยอะ สวัสดีฮะลุง โอ้ยแหลกอะเมื่อกี้มันโหลดอะไรอะ อย่านะ ไม่มีอะไรหรอก มันคงไม่มาตุ้งแช่เราตรงนี้หรอกเนาะเนาะ อันนี้อะไรฮะโหคนเล่นเปียโน ไปที่ไหนเหรอ เปิดได้ไหมเปิดได้ โหมีให้อ่านเต็มเลยฮะ เดี๋ยว เริ่มไม่ปกติเริ่มใจไม่ดี ล็อกให้โอ้โหล็อกอีกแล้ว ยังไม่ทันได้เตรียมใจอะไรทั้งนั้นล็อกให้กูเร็วใจเย็นนะฮะ โอ้โหเสียงลม ข้างนอก นี่มันอะไรกันฮะ เริ่มเงียบแล้ว เริ่มไม่สู้แล้วจังหวะนี้ นี่แน่ๆเลย รหัส เฮ้ยเดี๋ยวผมเหมือนได้ยินเสียงคนพูดคนแบบสวดอะไรก็ไม่รู้ กล่องเหรอ โอ้โหชัดเลย ชัดเลยพระเจ้า <laughs> พระเจ้าช่วย แล้วได้ใส่รหัสอะไรฮะ เดี๋ยวค้นให้ทั่วก่อนฮะว่าไงแฮร์รี่ คือตอนแรกคิดว่าเป็นเสียงลมแต่พอไปอยู่ใกล้ๆกล่องปุ๊บโอ้โหใช่เลยชัดเลย เนี่ยจุดไฟใช่อ้า โอ้5 4 8เฮ้ยมันยังมาซุบซิบซุบซิบอยู่เลย <laughs> เลื่อนยังไงนะ5 4 8ใช่ไหม เฮ้ยได้แล้วปลดล็อกแล้ว แล้วมันซุบซิบกันอยู่ข้างในแล้วกูควรจะเปิดดีอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ทางเลือกที่ดีเท่าไหร่แต่เราปลดล็อกแล้วนะ เอ้ยเปิด แล้วทำไมต้อง เปิดไม่ออก เปิดออกแล้วอะไรอ่ะ แหวนเฮ้ยแหวนที่เราเห็นใน เหมือนแหวนที่เราเห็นในอันนี้เลยเอากับพริบด้วย
Most beautiful piece of art doesn't have my name on it is killing me.
เอ้ยนี่มันเหมือน แหวนวงที่เราอันนี้ เลย นี่มีประตู Never forget ปิดให้นะ <laughs> ปิดให้นะปิดให้นะ มีประตูโผล่ขึ้นมาฮะ ฮัลโหลโอ้โหเก้าอี้โยกอะกูปิดเลยเงี้ย <laughs> แล้วมันโยกอยู่ด้วยอะ ทำไงอะสวัสดีฮะ คุณโยกอะไรฮะสนุกไหม ผมว่าช็อตเนี้ยผมว่าใช่เพิ่งผ่านเสียงกระซิบตรงนั้นไปเชื่อดิเจอประตูเปิดมาปุ๊บเจอเก้าอี้โยกกูเดินเข้าไปปุ๊บกูโดนตุ้งแช่แน่ๆเลยสวัสดี ปิดมันโอ้โหนั่นไงปิดให้อย่างไวเลยอะแล้วไม่เปิดไม่ได้ด้วย สวัสดีฮะ มีปืนให้กูสักกระบอกไหมในนี้ ถ้ามีปืนแล้วก็โอ้โห ไม่อ่านไม่ออกฮะ ผมเป็นแค่คนไทยที่เข้ามาในบ้านนะ ใจเย็นนะ ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีอะไรทั้งนั้นนะ ตรงนั้นเป็นประตู เราควรจะเดินไปหาเก้าอี้ที่โยกอยู่ หรือเราควรจะเดินไปหาประตูฮะ นักเดินมองลอดมองก้มก้ม ไม่โยกหรอ มีคนลุกเลย มันไม่โยกแล้วอะ ไม่ทำอะไรนะ ไม่ตุ้งเจ้กูนะเห็นที่กูโอ้โหปิดอย่างไวอะปิดแบบ <laughs> ไม่แบบไม่หนีอะ นั่นคือรูปอะไรอะเด็กห้อยหัวตุ๊กตา สวัสดีฮะ มาดีนะฮะ เฮ้ยโนมิโน่ โนมิโน่ฮะสวัสดี คุณตุ๊กตาฮะ ห้อยโอ้โห แล้วไม่มีประตูทางออกอะเนี่ย ไปไหนต่อนี้ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวกลับไปตรงประตูนู้นเดี๋ยวมันก็ว้าไปเองอะเนาะ โอ้โหเมื่อ <laughs> กี้หันมาแล้วจ้องหน้ากันเลย คือไม่อยากหาอะไรแล้วตอนนี้คือไม่อยากเจออะไรด้วยฮะ เปิดประตูไปเดี๋ยวไม่ใช่ที่เดิมใช่ไหมนั่นทางยาวอีกกู วิ่งไม่ได้ไหม มันวิ่งไม่ได้นะเกมเนี้ยบอกเลย <coughs> โอเคฮะใจเย็น ทางยาว เชี่ย <laughs> อะไร เลื่อนลงมา อะไรอะเนี่ยโอ้โห เขียวหมดเลย ช่วงนี้กูยิ่งเป็นคนตกใจง่ายอยู่ <laughs> เป็นอะไรก็ไม่รู้โอ้โหไม่มีอะไรนะหันไปไม่มีอะไรนะ ปิดให้ด้วยขอบคุณครับ ที่ไหนวะเนี่ย บ้านกูไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ แสงเยอะหน่อยห้องนี้ น่าจะผ่านไปได้ด้วยดี นะเฮ้ย เอาหนู <laughs> หนูวิ่งเข้ากองไฟไปแล้วฮะจังหวะนี้เดี๋ยว โอ้ย งอ เสียงลมหนูเยอะจังวะ <laughs> แล้วหนูแม่งวิ่งเข้ากองไฟอย่างเดียวเลยคืออะไรเนี่ย เฮ้ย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 อย่าเด้อเฮ้ยเหี้ย <laughs> มึงจะเอาหนังสือมากองกันเป็นแบบเป็นก้อนๆแล้วมากระเด็นใส่อย่างงี้ไม่ได้ <laughs> เอาหายไปแล้วเหลือแต่มือ <laughs> ไปไหนต่อ กลับไปที่ประตูเดิมว่านี่นี่นี่มีหีบอยู่ข้างล่างเปิดไม่ได้ อะไรวะเนี่ย อุ้ย โห จากห้องที่ดูสว่างและปลอดภัยที่สุด ผมไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ห้ามตุ้งแช่เด้อกลัวเด้อ เฮ้ยห้อง save รู้สึกถึงนี่ว่ามันเป็นห้อง save แน่ๆเลยปิดอ้าว ไม่มีอะไร save ทั้งนั้นแหละจังหวะเนี้ย <laughs> ไม่มีอะไร save ทั้งนั้นแหละนะช็อตเนี้ยเฮ้ยถ้าประตูนี้นี่ไงประตูนี้มันเปิดได้ง่ายๆเลยห้องเนี้ยห้อง save save แน่ๆ โอ้โห ยิ่งเอาหูมาแนบประตูนี่ขนลุกเลยฮะ ร้องไห้ทำไม ผมไม่อยากจะร้องไห้ <laughs> ตอนนี้เปิดเข้าไป จังหวะนี้ คิดว่าเจอไหม โอ้โห ห้องนั้นเลย พระเจ้า พระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วย นี่ โอ้โห เดี๋ยว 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 จะปิดประตูนะ ปิดประตู เดี๋ยวปิดประตูก่อนนะ เดี๋ยวไปหาแป๊บนึง แป๊บนึง คือตอนแรกว่าจะไป ว่าจะพักตรงนี้แหละ แต่ว่า <laughs> คือก็ไม่ได้อยากลองของนะ แล้วก็ไม่ได้อยากรู้ว่ามันคืออะไร พร้อม ปิดประตูให้กูอีกนะ นาน เปิดไม่ได้ เฮ้ย แป๊บนึงนะ โอ้ย เฮ้ย ได้ยินเสียงคนกระซิบกันอีกแล้วอะซุบซิบ ซุบซิบกันอีกแล้วอะ จากไหนอะ นี่เหรอ
Hello.
โอ้ย ภาพเขียว <coughs> เดินไปตรงนู้นไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม โห ทางแยก แต่มัน โอ้โห ไปไหนดีฮะ เอาล็อก เอาเอ้ย ขอบคุณครับ เอ้ย แต่ว่า <laughs> อย่าแบบประตูสองทางข้างหน้าก็ล็อก แล้วก็แบบประตูนี้ก็ค่อยๆแง้มเปิดแบบ <laughs> ไม่เอานะ ไม่เอาอย่างไหนทั้งนั้นนะ ไม่ต้องมาตุ้งแช่ใส่กูเด้อ นั่นว่าแล้วล็อกจริงด้วย ห้องนี้แล้วล่ะ เลิกร้องได้แล้ว จะร้องแทนแล้วเนี่ย เอ้ย ไม่ล็อกครับ โอ้โห แต่ว่าไม่ล็อก แต่ว่าห้องนี้เป็นห้องที่ ไม่ค่อย อยากเข้าเลยอะ ปิด ไม่ต้องปิดให้กูรอบนี้ปิดเอง มี ผมว่าช็อตอย่างเงี้ยนะ มันต้องจ้ำผมแน่ๆ สักทางแหละ บอกเลย <coughs> อุ้ย ฮัลโหล สวัสดีฮะ มีใครอยู่ไหม ไม่ต้องมี <laughs> ไม่ต้องมี ถามไปงั้นแหละ ถามไปแบบเพื่อแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ มารยาท มารยาท ไม่ต้องมีหรอก สวัสดีฮะ ไม่มีอะไรนะ ฮันเน่ เสียงอะไรอ่ะ อุ๊ย อ้าว เสียงแก้วนี่หว่า <laughs> เสียงแก้วที่เราเหยียบนี่หว่า อันนี้เป็นลาน กระเทียม ไม่มีอะไร เปิดไป โอ้โห นี่มันอะไรฮะเนี่ย นี่มัน คาบอะไรฮะ เทียนเหรอ ปิด โอ้โห ปิดให้แบบ ห้องเนี้ย ผมว่า เปิดไม่ได้แน่เลยประตูนี้ อ๋อ เดอะ เปิดได้ เปิดได้ เอ้า กลับมาที่ห้องครัวนี่หว่า โอ้โหห้องที่ดูสว่างไสวมากที่สุด แต่ว่าตอนนี้ผมเล่นมา30นาทีแล้วนะให้ผมได้พักได้ไหมแต่ว่า เกมนี้เราอาจจะกลับมาที <laughs> ปีหน้าเลย ฮาโลวีนปีหน้าอาจจะเป็นไปได้นะหรืออาจจะไม่กลับมาเล่นอีกแล้ว โอเคก็จบไปก่อนแล้วกันนะครับเกมLayers of Fear นะครับใครที่สนใจก็ อุ้ย เดี๋ยว กูยืนปิดรายการนิ่งๆเองนะ เดี๋ยว ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไมมีลูกแอปเปิลตกมาจากตรงนั้นนะ แอปเปิลดำด้วย เฮ้ยเฮีย เดี๋ยวกูปิดรายการ <laughs> กูปิดรายการโอ้ โหขนลุกเลย เดี๋ยว จะ กูพูดไม่ออกเลย จะมีอะไรออกมาจากประตูไหม คือจะไม่ให้ผมปิดรายการแต่โดยดีแบบง่ายๆใช่ไหมฮะ หรือยังไง ยืนนิ่งๆไม่ได้ไปไหนเลยนะฮะ <laughs> นี่คุณจะต้องการอะไรกับผมเนี่ย มา โอ้ย มาดูดิมีอะไรอยู่ข้างในอ่ะโอ้ย โอ้ยโอ้โหโฟกัสตรงจุดนั้นด้วยนะกูชิดมุมแล้วครับจังหวะนี้อ่ะเบี้ยวมืดมืดตึ๊บกูปิดรายการไม่ได้แล้วไปไหนไม่ได้ด้วยขาแข็งแล้วขนลุกแล้วไปได้ยังฮะต้องซูมหน้าเข้าไปไหม คืออ๋อ จะให้ผมเดินเข้าไปตรงนั้นใช่ไหมฮะถูกต้องไหมฮะสิ่งที่คุณต้องการคืออย่างนั้นใช่ไหม ได้ดิ ตุ้งแช่แน่ๆจังหวะนี้ กูยืนรอดูตั้งนานเลย โอ้โหนั่นไง โอ้โหกระเทียมหัวหอมพริกไทยโอ้โหโอ้โหโปเตโต้มันฝรั่ง ร่วงเต็มร่วงกาวจังหวะนี้ โอ้โห ยังมืดอยู่ โล่ง แล้วตรงนี้ชี้ไปที่ประตูประตูเปลี่ยน ไม่เปลี่ยน <laughs> ทำไมไปไหน เอ้ามีอะไรอ่ะ ได้อะไรด้วยฮะตรงมุมขวาล่าง จังหวะนี้ประตูนี้เปิดได้แล้วล่ะนั่นเปิดได้แล้ว หวัดดี เฮ้ยกลับมาห้องเดิมแล้วถือว่าจะไม่ใช่ห้องเซฟแต่ว่าเราจะผมว่าผมปิดรายการตรงนี้แล้ว <laughs> ผมว่าผมปิดรายการตรงนี้ได้ จบแล้วไม่เล่นแล้ว <laughs> โอเคก็จบไปก่อนแล้วกันนะครับเกมLayers of Fear นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบมากๆก็กดติดตามนะครับถ้าอยากจะแบ่งปันก็กดแชร์นะครับมีอะไรอยากจะสอบถามหรือว่าอยากจะติชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะครับอ้อแล้วก็ฝากเพจ Facebook ไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพจไม่ชื่อ ohhiyo นะครับพิมพ์ไปตามชื่อช่องก็ได้นะครับหรือว่าจะพิมพ์ไปว่าแฟนเพจ OHY ก็ได้นะครับขึ้นเหมือนกันนะครับในนั้นก็ จะโพสต์เกี่ยวกับการ์ตูนนะครับเป็นทำเป็นการ์ตูนสั้นนะครับของชีวิตประจำวันของตัวละครสมมุติที่ผมสร้างขึ้นมานะครับนะก็เป็นเหมือนการ์ตูนอ่านเล่นก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าสนใจก็ไปติดตามได้นะครับขอบคุณมากๆที่รับชมถึงตรงนี้นะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับสุขสันต์วันปล่อยผีนะครับผม โอเคบ๊ายบายสวัสดีฮะ